Bird Nissan มีประสบการณ์กว่า 12 ปี อยู่แถวๆบางพลีดูพิกัดให้ดีๆ จะซ่อมเครื่องยนต์ในช่วงล่างก็มีดี ไม่ว่าจะเกียร์ CVT MT หรือ AT Bird Nissan เรามีเรามีเรามีเย่าเย่าเรามีช่างคุณภาพดีๆ เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนคลัตช์น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรามีเครื่องมือคุณภาพดีๆ มาตรฐานศูนย์บริการเรามีไม่ว่าจะเป็นคอนโซลทรีพลัสของดีๆ
มาร์เก็ตวิลเลจจะอยู่หน้าโรงพยาบาล จุฬารัตน์
หมดปัญหายุ่งยุ่งราคาถูกและแสนดีซ่อมนิสสันคิดถึง Bird Nissan
นี่เราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับลง นี่มีป้ายโรงเรียนบางพลีโรงเรียนนานาชาติไทยจีนนี่นะครับ เลี้ยวตามป้ายโรงเรียนนานาชาติไทยจีนเลย
Bird Nissan มีประสบการณ์กว่า 12 ปี อยู่แถวๆบางพลีดูพิกัดให้ดีๆ จะซ่อมเครื่องยนต์ในช่วงล่างก็มีดีไม่ว่าจะเกียร์ CVT MT หรือ
จุดสังเกตคือ เรามามูลนิธิร่วมกตัญญูนี่เราไม่พลาดแล้ว
AT Bird Nissan เรามีเรามีเรามีเย่าเย่าเรามีช่างคุณภาพดีๆ
เราไม่พลาดแล้ว
เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนคลัตช์น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรา
ตอนนี้
มีเครื่องมือคุณภาพดีๆ มาตรฐานศูนย์บริการเรามีไม่ว่าจะเป็นคอนโซลทรีพลัสของดีๆ
นี่ เห็นป้ายนี้เลย ยูเทิร์นแรกตรง
หมดปัญหายุ่งยุ่งราคาถูกและแสนดีซ่อมนิสสันคิดถึง Bird Nissan ทันที
ปั๊มน้ำมันปตท. นะครับด้านขวามือ
ได้
นี่หรือเปล่านี่ไทยไชนีสอินเตอร์เนชั่นแนล
ทาง
หมู่บ้าน
Bird Nissan มีประสบการณ์กว่า 12 ปี
บางพลีนิเวศ
อยู่แถวๆบางพลีดูพิกัดให้ดีๆ
นี่นะครับหมู่บ้านบางพลีนิเวศ
จะซ่อมเครื่องยนต์ในช่วงล่างก็มีดี ไม่ว่าจะเกียร์
เลี้ยวมาเลย
CVT MT หรือ AT Bird Nissan เรามีเรามีเรามีเย่าเย่าเรามีช่างคุณภาพดีๆ เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนคลัตช์น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรามีเครื่องมือคุณภาพดีๆ มาตรฐานศูนย์บริการเรามีไม่ว่าจะเป็นคอนโซลทรีพลัสของดีๆ หมดปัญหายุ่งยุ่งราคาถูกและแสนดีซ่อมนิสสันคิดถึง Bird Nissan ทันที
จุดสังเกตคือ โรงเรียนนานาชาติ ไทยจีน
Bird Nissan มีประสบการณ์กว่า 12 ปี อยู่แถวๆบางพลีดูพิกัดให้ดีๆ จะซ่อมเครื่องยนต์ในช่วงล่างก็มีดีไม่ว่าจะเกียร์ CVT
พอถึงนี่แล้ว ยังไง
เจอ DIY
MT หรือ AT
เจอมิสเตอร์ DIY
Bird Nissan เรามีเรามีเรามีเย่าเย่าเรา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
มีช่างคุณภาพดีๆ เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนคลัตช์น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรามีเครื่องมือคุณภาพดีๆ
ข้าวแกงอยู่
มาตรฐานศูนย์บริการเรามีไม่ว่าจะเป็นคอนโซลทรีพลัสของดีๆ
อ๋อวันนั้นมาปิดพอดี
ตึกขาว
หมดปัญหายุ่งยุ่งราคาถูกและแสนดีซ่อมนิสสันคิดถึง Bird Nissan ทันที
ตึก จอดรถรับส่งนักเรียนโรงเรียนนานาชาติ
แล้วก็ตรงไปประมาณ 300 เมตร
300 เมตร เราก็จะเจอ Bird Nissan Power Service
Bird Nissan มีประสบการณ์กว่า 12 ปี อยู่แถวๆบางพลีดูพิกัดให้ดีๆ จะซ่อมเครื่องยนต์ในช่วงล่างก็มีดี ไม่ว่าจะเกียร์ CVT MT หรือ AT Bird Nissan เรามีเรามีเรามีเย่าเย่าเรามีช่างคุณภาพดี
โอ้ย มาง่ายมาสะดวกนะ พอมาถึงอู่ Bird Nissan แล้วเนี่ย มีรถ Nissan เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โหรถเยอะแยะมากมาย มาเช้าเย็นก็เคลียร์เสร็จส่วนมาก เข้าไปข้างใน ตรงนี้ก็จะมีห้องรับรองลูกค้านะครับ สบาย
Bird Nissan มีประสบการณ์กว่า 12 ปี อยู่แถวๆบางพลีดูพิกัดให้ดีๆ จะซ่อมเครื่องยนต์ในช่วงล่างก็มีดี ไม่ว่าจะเกียร์ CVT MT หรือ AT Bird Nissan เรามีเรามีเรามีเย่าเย่าเรามีช่างคุณภาพดีๆ เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนคลัตช์น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรามีเครื่องมือคุณภาพ
ถ้าเป็น Nissan ต้อง Bird Nissan เท่านั้น
มาตรฐานศูนย์บริการเรามีไม่ว่าจะเป็นคอนโซลทรีทัช
หยุดทุกวันพุธนะจ๊ะ
หมดปัญหายิ่งยุ่งราคาถูกและแสนดีซ่อม Nissan คิดถึง Bird Nissan ทันที